รอยยิ้มของเด็กๆในฉนวนกาซาที่เห็นนี้เกิดขึ้นจากการบำบัดด้วยเทคโนโลยีโลกเสมือนจริง หรือ Virtual Reality Headsets ซึ่งใช้แว่นตา VR พาเด็กๆหลุดออกจากสภาวะที่รายล้อมไปด้วยซากความเสียหาย ไปยังโลกอีกใบที่สวยงามและเต็มไปด้วยความสนุกสนาน โปรแกรมบำบัดด้วยโลกเสมือนนี้เป็นโครงการของ TechMed Gaza มีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูสุขภาวะด้านจิตใจของเด็กๆและผู้ใหญ่ที่เจ็บปวดจากภาวะสงคราม โดยผู้ดูแลระบุว่าสามารถเห็นผลได้เร็วกว่าการทำบำบัดรูปแบบดั้งเดิม ภายในเต็นท์สีขาวที่ตั้งอยู่บนพื้นทรายใกล้เมืองอัลซาไวดา ในกาซาตอนกลาง มีเด็กชาย 5 คนนั่งล้อมกันอยู่ เสียงพูดคุยตื่นเต้นดังขึ้นขณะที่พวกเขาท่องไปในโลกเสมือน เด็กๆที่เข้ารับการบำบัดต่างบอกว่า สภาพแวดล้อมใหม่เป็นสวนสีเขียว ชายหาดอันเงียบสงบ และเมืองที่ปลอดภัย บางคนก็ยื่นมือออกไปเหมือนพยายามตีแมลงตัวหนึ่ง อีกคนยิ้มกว้างพร้อมยื่นมือออกไปแตะภาพตรงหน้า และพร้อมใจกันบอกว่าอยากเข้ารับการบำบัดบ่อยๆ เพราะได้ไปในที่ที่ไม่มีสงคราม อับดัลลอ อาบูชามาเล ผู้ควบคุมด้านสุขภาพจิต อธิบายว่า Headset VR นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การพาเด็กๆผละออกจากความจริงอย่างน้อยก็เพียงชั่วครู่ แต่ด้วยการทำงานของโปรแกรมเมอร์ เราสามารถออกแบบเกมที่มีเป้าหมายด้านการบำบัด การป้องกัน และการพัฒนา เพื่อช่วยเตรียมความพร้อมให้เด็กๆ เผชิญชีวิตหรือจัดการกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งวิธีนี้พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพตลอด 1 ปีที่ผ่านมา มีการใช้กับเด็กจำนวนมาก ทั้งเด็กที่ถูกตัดอวัยวะจากสงคราม เด็กที่ได้รับบาดเจ็บ และเด็กที่เผชิญเหตุการณ์สะเทือนใจอย่างรุนแรง ด้านองค์การอนามัยโลกระบุว่าผู้ได้รับบาดเจ็บจากความขัดแย้ง มักต้องเผชิญภาระด้านสุขภาพจิต ทั้งความทรงจำที่สะเทือนใจ ความสูญเสีย และการเอาตัวรอดในแต่ละวัน ขณะที่การบริการดูแลด้านจิตสังคมในกาซายังคงขาดแคลนอย่างหนัก โจนาธาน คริกส์ โฆษกกองทุนเด็กแห่งสหประชาชาติกล่าวว่า เด็กประมาณ 1 ล้านคน หรือเด็กทุกคนในฉนวนกาซาต้องการการสนับสนุนด้านสุขภาพจิตและจิตสังคม แต่ละเซสชั่นของ VR ใช้โปรแกรมที่ออกแบบมาสำหรับเด็กที่มีภาวะบาดเจ็บทางใจโดยเฉพาะ คำนึงถึงสภาพร่างกายและจิตใจ ช่วยให้เด็กค่อยๆ สร้างมุมมองเชิงบวกต่อโลกขึ้นใหม่ได้ ส่วนความเร็วในการรักษา การฟื้นตัว และการกลับสู่ความมั่นคงทางอารมณ์ โดยใช้เทคนิค VR นั้น เร็วกว่าการบำบัดแบบทั่วไปมาก หากเป็นเซสชั่นแบบดั้งเดิม มักต้องใช้เวลาประมาณ 10-12 ครั้ง แต่เมื่อใช้ VR สามารถเห็นผลได้ภายในเพียง 5-7 ครั้งเท่านั้น